วันนี้เราจะมาเล่น Minecraft Speedrun โดยที่เราจะตัดขนแกะและได้ของ OP มานั่นเองทุกคน เราจะไปดูดีกว่าว่าเราสามารถที่จะจบเกม Minecraft โดยของที่เราได้จากแกะได้หรือเปล่าทุกคน เราเข้าไปดูคลิปกันเลยทุกคน ไป โอเคนะทุกคน ตอนนี้เราก็อยู่ในเกม Minecraft เป็นที่เรียบร้อยทุกคน ซึ่งตอนนี้เราก็มีกรรไกรอยู่ในตัวแล้วทุกคน เราก็ไม่ต้องไปเสียเวลาในการหากรรไกรทุกคน ซึ่งตอนนี้ภารกิจของเราก็คือต้องหาแกะทุกคนนะ ก็ตอนนี้ก็เรายังไม่เห็นแกะสักตัวเลยนะ ผมคิดว่าจะต้องไปหาในโซนไม้สีขาวนะ มันน่าจะต้องมีแหละนะ โอเค มันน่าจะต้องมีแหละโซนไม้สีขาว เพราะว่าแบบแกะมันจะพรางตัวในไม้สีขาวได้ทุกคน มันอยู่แถวไหนสักแห่งเนี่ย โอ้โห ไม่มีเลย มีก็แย่แล้วตรงนี้ มันต้องมีตรงไหนสักแห่ง อ๋อ นั่นไงเจอแล้วทุกคน เจอแล้ว นั่นไง ไป เดี๋ยวเราก็จะไปตัดขนแกะเลยนะ นี่ไง โอ้โห ตัดหญ้าเฉย นี่ โอ้โห เราได้ดาบ Netherite Enchant ทุกคน โอ้โห บอกเลยว่าโคตร OP จัดๆเลย นี่ โอ้โห นี่บอกเลยว่าดาบนี้แบบโคตรแรง บอกเลย นี่มา ขอตบหมูสัก2ตัว นี่ นี่ โอ้โห อย่างชอบเลยดาบนี้ มา นี่ โอ้โห ตบกันอย่างมันเลย โอ้โห บอกเลยว่าดาบนี้แบบความแรงใช้ได้เลยนะ โอเคปะ เราไปหาแกะตัวต่อไปกันเลยมา แกะอีกตัวอยู่ไหนละ อยู่ไหน อยู่ไหน อยู่ไหนจ้า อยู่ไหน มันอยู่ไหนวะ อยู่นี่เองมา เจ้าแกะขอขนหน่อย ขน เราได้แอปเปิลทอง enchant มานะ แล้วก็นี่เราได้ทองกับ นี่ อุ้ย TNT ก็มีด้วย โอเค เราได้ขวดเลเวลมาด้วยนะ เราต้องปาหน่อยละ นี่ โอ้โห เลเวล โอ้โห เยอะมาก โอเค เราได้เลเวล 11 เลเวลนะ เราจะมาลองตบแกะกันหน่อยนะ มา ลองตบกันหน่อย โอ้โห สงสารแกะอ่ะ โอ้โห โดนดิสอะไรไหมเนี่ยฮะ โอเค เฮ้ย อีกตัว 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 มา เฮ้ย อันนี้มา นี่ โอ้โห ได้ขวดเลเวลอีกแล้ว อ่ะ ปาต่อแล้วกัน ปาต่อ ปื๊ด โอ้โห ได้เยอะมากทุกคน เลเวล 4 15 แล้ว โอ้โห แกะอย่างเยอะทุกคน ดูดิ โอ้โห ตัดกันอย่างมันเลย รู้สึกว่าวันนี้ตัดกันมันมากเลย โอ้โห เฮ้ย ได้เนื้อหมู ได้เนื้อวัวมาด้วยทุกคน ของเยอะมากทุกคน ตัดต่อนะ นี่ โอ้โห ขวดเลเวล มา ขอหน่อย นี่ โอ้โห ได้ของมาเยอะมากเลยทุกคน ตอนนี้ โอ้โห เอ้ย ได้บล็อกเพชรมาด้วยนะ ไป เราไปตัดไม้กันเลยดีกว่านะ เพราะตอนนี้ยังไม่ได้สร้างโต๊ะคราฟเลย ตัดแต่ขนแกะยังไม่ได้สร้างโต๊ะคราฟเลย ตอนนี้ก็สร้างโต๊ะคราฟก่อนนะ โอเค โอเค โต๊ะคราฟ นี่ เราจะทำชุดเกราะนะนี่โอ้โหชุดเกราะเพชร ชุดเกราะเพชรทุกคนนี่โอ้โห ทำ pickaxe ละกันนะ นี่ pickaxe นะแล้วก็ เราก็จะขุดเพชรด้วยทุกคนนี่โอ้โหแบบเพชรเยอะมากเพชรเยอะเกินไปทุกคนดูดิโอ้โห โอเค เดี๋ยวเราก็จะทำรองเท้าด้วยทุกคนนี่มา บ้าบโอ้โหสุดยอดเลยทุกคนตอนนี้ก็ได้รองเท้ามาแล้วนะ แล้วก็น่าจะไม่มีอะไรแหละนะแล้วก็ขุดโต๊ะคราฟไปกันเลยโอ้โหช้ามากเดี๋ยวเราก็ทำขวานหน่อยดีกว่านะ ไม่ต้องเปลืองเหล็กหรอกนี่หาใหม่ก็ได้นะ ไป ตัดขนแกะต่อละกัน นี่โอ้โหได้ เราได้น้ำยาแข็งแกร่งมานะนี่น้ำยาแข็งแกร่ง แล้วเราก็จะ ทำ เราจะตีบวกดาบกันแล้วกันนะนี่ทำอะไรตีบวกดาบดิ อุ้ยนี่ไง นี่บอกเลยว่าดาบนี้โคตรโหดมากทุกคน ป่ะนี่เฮ้ยโอ้โหกางเกง netherite กางเกง netherite เอามา เอาขวดออกแล้วกันนะไป แล้วก็โอ้โห อะไรครับเนี่ยมา นี่กางเกง netherite ใส่เข้าไป นี่ แล้วก็ ตัดต่อ ตัดเป็นอะไรกับตัดต่อวะฮะ นี่ โอเคนี่ เป็นน้ำยาเลเวลเหมือนเดิมเลยนะ อ่ะ นี่ขอยิงสักหน่อยแล้วกันนะ นี่แน่โอ้โห มาตอนนี้เราก็เหลือ obsidian เดียวนะทุกคนเราก็จะไป Nether กันนะเพื่อจะไปเอา แท่ง blaze แท่ง blaze นะ โอเค มาทุกคนเฮ้ยแกะมาขอตัดหน่อย ขอตัดหน่อยขอไฟหน่อยโอ้โหไม่มีอุ้ย เฮ้ยชุดเกราะ netherite ทุกคนชุดเกราะ netherite ชุดเกราะ netherite ว่ะโอเค ดีบอกเพชรอีก โอเคโอ้โห netherite โอเคมันต้องอย่างนี้สิ ไปต่อนะ เฮ้ยแกะโอ้โหได้ เอาได้น้ำยาแข็งแกร่งแบบปลามาแล้วนะทุกคนนี่ แล้วก็จะเอาอะไรออกดีอ่ะ เนี่ยกันเอาขวดเลเวลมาปาเล่นก่อนนะ เอาขวดเลเวลมาปาก่อน นี่ โอเคนะเราได้สมุดเวทมาหนังสือเวทอีกแล้วอีกแล้ววะฮะ นี่มา มันคือน้ำยาแข็งแกร่งนะโอเคปา โอ้โหหนังสือเวทอีกแล้วมา แล้วก็ปาไปนะนี่ โอ้โหแล้วก็ตบแกะ <laughs> โอ้โห ไปทุกคน เราก็ต้องหา ไฟนะ เพื่อจะไป Nether เฮ้ย โอเค เดี๋ยว Eye of Ender ว้าว โอ้โห ไม่ต้องไป Nether แล้ว ไป เราไปหา Ender Dragon กันเลยดีกว่านะ ไป โอ้โห ไปเราไปรีบไปหา Ender Dragon กันเลยดีกว่า ไปใส่หมวกไปกันเลยไป นี่ไปทุกคน โอเคทุกคน ซึ่งตอนนี้ก็ต้องไปหา Stronghold นะ เพื่อจะไปตีกับ Ender Dragon นะทุกคน ซึ่งตอนนี้เราก็ยังไม่รู้ว่า Stronghold อยู่ไหนนะ โอเค เก็บ Eye of Ender มาก่อนนะ โอเค เก็บมาก่อน ป้าบมา มันต้องอยู่ตรงไหนสักแห่งแหละนะ ไป รีบไปหามันกันเลย ทุกคนครับ ซึ่งตอนนี้เราก็อยู่ในทะเลทุกคน ซึ่งตอนนี้เราก็เจอ Stronghold นะ ซึ่ง Stronghold ก็อยู่ใต้น้ำนั่นแหละ เราก็ต้องกินน้ำยาหายใจใต้น้ำก่อนนะนี่ นะ โอเค เราก็จะต้องเอา pickaxe ไปด้วยนะ เผื่อแบบมันมีทางตันไง เราก็สามารถที่จะขุดไปได้นะ หากมี pickaxe ก็ไม่รู้จะทำไงได้ละ โอเคนะ พูดไปเรื่อย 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 โอเค โอเคปะ เข้าไปกันเลย Stronghold โอเคครับปะ โอ้โห ตก โอเค มา ตอนนี้ก็อยู่ใน Stronghold นะ ซึ่งหน้าที่ของเรานั่นคือต้องหาประตู The End นะ โอ้โห เซิร์ฟมัน lag เกิน โอเค เฮ้ย อยู่ไหนวะ เฮ้ย โอ้โห เจอง่ายเปล่า เจอง่ายไปเปล่า นี่แบบ ใช้เวลาแค่แป๊บเดียวเองนะ ในการหา โอเค ไปตบมาเลย โอเค แล้วก็ Eye of Ender นี่ โอเคนะ นี่ไป โอเค เดี๋ยว โอเคป่ะ แล้วก็ โอเค พร้อมแล้ว ไปทุกคน ไป โอเคทุกคนมา ตอนนี้ก็อยู่ในโลก Ender นะ ตอนนี้ก็ต้องจัดของกันก่อนนะ โอเค จัดของกันก่อน ไป ไป Ender Pearl ไป โอ้โห ตก ไม่นะ โอ้โห ฉันตกแล้ว ไป มา ฉันพร้อมแล้วมา เอ็งมาเลย ยิง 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 โอเค แตกหนึ่ง แตกหนึ่งครับ มา แล้วก็แตกสอง โอ้โห ยิงแม่นจัง ยิงแม่นเกินไปอ่ะ เฮ้ย ยิง ยิงดิ ยิง โอเค ไป ไป โอ้โห เหลือด้านบนอีก โอเค ขุดละกัน ขุดพื้นก่อนตอนนี้ ไปแล้วก็ยิงบ้างโอเค น่าจะหมดแล้วนะหมดแล้วโอเคเฮ้ย Ender Dragon โอ้โหเองไอ้แก่นี่แม่งโอ้โห ไปไหนละไปไหนละไปไหนละตอนนี้ เฮ้ยมันไปแล้วอ่ะโอ้โหมันบินอยู่นั่นนะ มันบินอยู่นั่นโอ้โหไปละ โอเคไป warp ไปหามันเลย ตบตบเลยตบตบเลยนะโอ้โห เฮ้ยไปไหนละไปไหนละ นี่นี่นี่ นี่ โอ้โหตายยากมากตัวนี้ โอ้โห โอ้โหเอ็ง นี่ตายยากเกินไปแล้วนะ โอ้โห มันอึดมากทุกคนนี่ นี่ นี่ เฮ้ยโอ้โหบินไปแล้วว่ะโอ้โหเองจะตายอยู่แล้วน่ะโอ้โห ตีตีโอ้โหตีเฮ้ยทำไมตีไม่ได้วะ โอ้โหพื้น โอเคไปตีตีตี ตายซะโย่โอ้โห โอ้โหกว่าจะฆ่ามันได้นี่แบบโอ้โหเหนื่อยเลยโอ้โห ในที่สุดฉันก็จัดการ Ender Dragon ได้สักทีนะ โอเค โหยังเหนื่อยเลยทุกคน โอเคโอ้อิงมองหน้าฉันทำไมอะฮะมองหน้าทำไมมองหน้าทำไมนี่ตายไปซะ โอ้โหยังเหนื่อยเลย โอเคกลับบ้าน ก็ จบ สักทีนะ จบละ โอเคทุกคนหากใครชอบคลิปนี้ทุกคนก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ช่องผมด้วยนะคลิปนี้ก็อัดเป็นไป1ชั่วโมงเลยนะทุกคนก็อย่าลืมกดไลค์ให้ผมด้วยทุกคนคลิปนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนบ๊ายบาย